หนึ่งปัญหาสุขภาพที่คุณอาจเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความจำแล้วก็เรื่องของการทำงานของสมองค่ะ ซึ่งวันนี้เมษาเลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะจึง AddLife Anti-Aging Center ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีวิตามินที่จะสามารถช่วยเรื่องของความจำแล้วก็การทำงานของสมองให้ดีขึ้นได้ค่ะ ซึ่งจะทำได้ยังไงเราต้องไปหาคำตอบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านในค่ะ และตอนนี้นะคะเมษาก็นั่งอยู่กับแพทย์หญิงกฤดากรค่ะ ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านชะลอวัยของ AddLife Anti-Aging Center ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้คุณหมอแนะนำถึงโปรแกรมที่เราจะทำกันในวันนี้หน่อยค่ะ ว่าเป็นโปรแกรมอะไรคะ
ค่ะโปรแกรมในวันนี้จะเป็นโปรแกรมการดูแลทางด้านการทำงานของระบบประสาทนะคะซึ่งเป็นการให้วิตามินสารอาหารที่สำคัญกับระบบประสาททางหลอดเลือดนะคะซึ่งก็จะ
ค่ะ
ช่วยให้การบำรุงในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทและความจำเนี่ยเห็นผลได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ อย่างเจ้าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยคือเป็นชื่อโปรแกรมของมันคืออะไรคะ
ตัววิตามินตัวนี้เราจะเรียกว่า Neuro Boost นะคะวัตถุประสงค์ก็คือเรียกว่าเป็นการเสริมสร้าง
ค่ะ
ความจำนะคะการทำงานของประสาทของเราเนี่ยให้กลับคืนมาเพราะว่าในคนที่อายุมากขึ้นนะคะ การทำงานของร่างกายหลายๆส่วนก็ลดลงนะคะส่วนที่เห็นค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่องของความจำนะคะซึ่งหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าจะทำยังไงดีให้ความจำเราดีขึ้น
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะทดลอง อยากจะทราบว่าขั้นตอนกระบวนการวิธีการเป็นยังไง ถ้างั้นจะขอไปทดลองทำดูได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
ถ้างั้นไปลุยกันเลยค่ะ ค่ะอยากถามคุณหมอนะคะก่อนที่จะเริ่มลงมือให้วิตามินค่ะหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยหรือว่ากลัวว่าเอ้ยเจ็บหรือเปล่ายุ่งยากหรือเปล่าค่ะอธิบายถึงขั้นตอนคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะขั้นตอนจริงๆก็เรียกว่าง่ายๆเหมือนเราให้น้ำเกลือนะคะก็คือเราจะนำน้ำเกลือแล้วก็มีวิตามินอยู่ข้างในน้ำเกลือแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าทางเส้นเลือดถามว่าเจ็บไหมจริงๆเราสามารถทายาชาก่อนได้คนไข้ก็ไม่เจ็บนะคะเพราะบางครั้งการทำแบบนี้ต้องทำอาทิตย์ละครั้งหรือหลายๆครั้งนิดนึงเพื่อบำรุงนะคะก็การ
ค่ะ
ทายาชาช่วยนี่ก็ทำให้คนไข้เนี่ย มาให้ตัววิตามินตรงนี้ได้สบายใจมากขึ้นนะคะใครเสร็จแทงเข้าไป
ค่ะ
ดื่มน้ำเกลือคนไข้ก็นั่งพักผ่อนดูทีวีสบายๆนะคะส่วนระยะเวลาก็อาจจะครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ได้วิตามินสูตรไหนนะคะ
อืม ค่ะแล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะหลังจากที่ฉีดวิตามินอย่างบางตัวเวลาฉีดไปอาจจะเกิดอาการแบบเบลอๆหรือว่ามึนหัวอันนี้มีไหมคะ
อ๋อ ค่ะ จริงๆไม่มีนะคะวิตามินส่วนใหญ่ก็จะมีความสดชื่นมากขึ้นแต่ว่าสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกหรือหลายครั้งก็แล้วแต่คนไข้
ค่ะแล้วต้องมาทำซ้ำบ่อยครั้งแค่ไหนคะ
อาทิตย์ละครั้งหรือไม่ขึ้นละ 2-3 ครั้งประมาณนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ระยะเวลาสักประมาณกี่ครั้งเราถึงจะเห็นผลคะเรื่องของความจำของเราที่มันจะพัฒนาขึ้นหรือว่าดีขึ้น
ส่วนใหญ่ก็ต้องสัก3 ถึง 5 ครั้งในประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ 3-5 ครั้งนะคะถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราลองไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะว่าขั้นตอนการให้วิตามินตัวนี้เป็นยังไงค่ะ
That I'm trying to make a move just to stay in the game. I try to stay awake and remember my name, but
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้เห็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ทราบกระบวนการคร่าวๆของการให้วิตามินไปแล้ว ที่นี้สุดท้ายนี้นะคะอยากจะถามคุณหมอค่ะให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจค่ะอยากจะเข้ารับวิตามินตัวนี้ค่ะ
ค่ะก็เรียนว่า ในกรณีที่แต่ละท่านสนใจในการดูแลตัวเองนะคะซึ่งหมอคิดว่าถือว่าเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งนะคะในการดูแลตัวเองในกรณีที่เรารู้สึกถึงร่างกายเราเนี่ยเริ่มเสื่อมถอยลงเริ่มมีอาการนอนไม่พอหรือนอนเท่าไหร่ก็หลับไม่รู้สึกสดชื่นนะคะความจำแย่ลงน้ำหนักมากขึ้นพวกนี้เป็นอาการทั้งหมดที่บ่งบอกว่าร่างกายเราเริ่มแย่ลงสารอาหารไม่เพียงพอหรือมีปัญหาด้านอื่นร่วมด้วยก็อาจจะ มีคุณหมอนะคะที่สามารถให้คำปรึกษาตรงนี้ได้ดีกว่าที่จะต้องรู้สึกว่าปล่อยให้ร่างกายเราแย่ลงเรื่อยๆนะคะ
ค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะว่าถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะจะได้เลือกตัววิตามินให้เหมาะกับคุณนั่นเองค่ะซึ่งก็สามารถมาได้ที่นี่เลยนะคะ AddLife Anti-Aging Center ตึก Life Center Q House ลุมพินีค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
I don't see how you can. You're aching, you're breaking.